หาไปตั้งแต่ที่คอนโดเลยจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ตอนนี้กระบวนการที่แบบพาร่างพี่ซันนี่มาถึงที่วัดแล้ว
ก็เมื่อวานที่ที่ไปที่คอนโดเพราะว่าคือตอนนั้นยังยังติดต่อทางญาติยังไม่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 ชัวร์ว่าติดต่อได้แล้วก็จะเดินทางมาได้ได้ไวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอดีพี่อยู่ใกล้
อืม อืม ค่ะ
พี่ก็เลยเข้าไปก่อนเพราะว่าเพราะว่าอย่างเคนเคนก็อยู่ตราด
อืม
แล้วก็อย่างจิมมี่เขาติดโควิดอยู่ตอนนี้ครับผมก็เลยต้องไปที่คอนโดก่อนเพื่อไปประสานไปคือไปดูเหตุการณ์ไปถึงที่ปุ๊บแล้วก็รอญาติมาพี่ก็ถึงถึงเอาตัวออก
อืม ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ก็คือติดต่อทางญาติทางไหนได้แล้วบ้างคะพี่ ญาติที่
อ๋อหมายถึง
เข้ามาช่วยดูแลตรงเรื่องของงาน
ญาติของ อ่าใช่ครับใช่เมื่อวานครับใช่
ค่ะเป็นเป็นน้อง เป็นยังไง
เป็นหลานเป็นหลานหลานคือนันใช่ครับกับกับคุณแม่เขา
เป็นหลาน อืม อืม ซึ่งคุณแม่
แล้วก็แล้วก็ก็กระจายข่าวให้เพื่อนๆกลุ่มกีตาร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เคนจะมาครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็พวกน้องยุ้ยพวกพวกน้องมาพีเตอร์เกิร์ตอะไรเงี้ยจะมามากันครับ
อืม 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 ความผูกพันนี่ยังไงบ้างคะพี่
ความผูกพันก็เป็นเพื่อนร่วมวงคือเราสนิทกันอยู่แล้วครับแล้วก็แต่เพียงแต่ว่า ที่เจอกันครั้งสุดท้ายคือเมื่อ เมื่อคอนเสิร์ตคีตาเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ก่อนจะ
อืม
ยกเลิกไปที่ที่ตอนใช่ครับ
ตอนซ้อมกันใช่ไหมคะ?
ใช่ แล้วจากนั้นมาก็คือมีการทักทายกันในกลุ่มของคีตา
อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาหายไปก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ซันนี่มันหายไปไหน ปกติจะต้องมา คืออยู่ใน
อืม
ในกลุ่มบ้าง อะไรอย่างงี้ครับ ใช่ครับ
อืม มีเอะใจไหมคะ ที่มีช่วงที่แบบเพื่อนเราหายเงียบไปเลยจากกลุ่ม
เมื่อ จริง ๆ เอะใจไง ก็ ก็ยังคิดอยู่เมื่อไม่กี่วันนี้เลยว่า เอ๊ะ ซ ซันนี่หายไปไหน อะไรเงี้ยคือก่อนหน้าประมาณ
อืม
สองสาม วัน เออ ก่อนหน้าวันหนึ่งยังคุยถึงเรื่องซันนี่กันอยู่เลย
ค่ะ
ครับใช่ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาเมื่อวานกุ้งโทรบอก
อืม
บอกพี่ซันนี่เสียแล้ว อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย ก็เลยตอนแรกนึกว่าอำเล่น ไป ๆ มา อ้าว ไม่ ไม่ได้อำแล้ว ก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวออกไปครับ
ได้ถามในกลุ่มเพื่อนไหมครับว่ามีใครติดต่อเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ติด
คุยล่าสุดตอนไหน
น่าจะเป็นกุ้งครับ พอดีกุ้ง เอ่อ ทางนิติอะเขาเห็น โทร อ่า เขาไล่ในโทรศัพท์ของซันนี่ แล้วเสร็จแล้วก็โทรหา โทรหากุ้ง โทรหาพี่มัม
อืม
พี่มัมให้เบอร์กุ้ง
อืม
อ่า โทรหาพี่มัมก่อน
อืม
แล้วพี่มัมให้เบอร์กุ้งมา แล้วก็กุ้งก็ กุ้งเสร็จแล้วกุ้งก็โทรมาบอกพี่ พี่ก็เลยโพสต์ขึ้นเฟซเลย
อืม อย่างอาการป่วยของพี่ซันนี่ นี่คือเขาไม่ได้อัปเดตกับเพื่อนเลยใช่ไหมครับพี่?
ไม่ได้อัปเดตซันนี่เขาเป็นคนใจแข็งครับคือ
อืม
เวลาเขาป่วยเขาอะไร จะ เขาจะไม่ เอ่อ ไม่บอกใคร
อืม
แม้กระทั่งเขา กับคุณแม่เขา เขาก็ไม่บอก เพราะว่าเขากลัวคุณแม่เขาคิดมาก
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆ
ทุกคนจะรู้ว่าเวลาซันนี่ป่วยเนี่ย จะไม่รู้ จะรู้ตอนที่หายแล้วถึงมาบอก อะไรเงี้ยครับ
อื ม
ค่ะ แสดงว่าช่วงที่หายไปเพื่อน
ส่วนตัวเรามัน
ๆ เองก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วแบบ เออ น่าจะไม่ปกติ
ใช่ปกติ ปกติคือ ปกติเนี่ยจะมี คือเขามาคุยใน LINE กลุ่มบ้าง ก็ยังว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมช่วงนี้ซันนี่เงียบไม่มาตอบโต้ ไม่ เวลาพี่นีโน่หรือพี่บุ๋มอะไรเขาโพสต์อะไร ซันนี่เงียบไปเลย ก็ยังเอะใจอยู่เหมือนกัน
อืม
สำหรับเรามันมีลางบอกเหตุอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะพี่
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ก็ถึง ถึง ถึงช็อกไงเมื่อวานนึกว่าเป็นอำเล่นไง เพราะว่าเพราะว่ากุ้งโทรบอกนึกว่า
อื ม
โทรมาอำ เพราะว่า เอ่อ กุ้งไม่เคยโทรหาอะไรอยู่ เอ๊ะ โทรมาหาเรื่องอะไร
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อนๆได้มีการคุยกันไหมคะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรทำเพื่อแบบ
อืม
ให้พี่ซันนี่เป็นครั้งสุดท้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ยังไม่ยังไม่
ได้คุยกันหรือยัง
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับ ก็อย่างเคนเคนรู้ข่าวปุ๊บ
อืม
ก็เคนก็ ก็วันนี้ก็ประสานกัน ก็บอกว่าถามเคนว่ามาเมื่อไหร่ เคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาแล้วก็มาฟังพระ
อืม ยังมีงานอะไรค้าง ๆ ของ U โฟร์ ที่อยากจะทำนอกจากคีตาไหมครับพี่ หรือว่ามีแค่พรอเจกต์คีตาอย่างเดียวที่ยังค้างกันอยู่
เอ่อใช่ครับ มีแค่โปร พรอเจกต์คีตาเท่านั้นเองครับ
อืมก็แอบเสียดายเนาะพี่นิกเนาะที่แบบว่าเออก่อนหน้านี้ก็ซ้อมกันมาเนาะ
อะ ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นก็ซ้อมอย่างดี แล้วเสร็จแล้วมาเจอโควิดเสียก่อน ก็เลยต้องพับ
อืม
พับโครงการไปก่อน แล้วก็รอกะว่าถ้าดีขึ้นแล้ว เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมีการ คงจะมีการทำใหม่หรือเปล่า อะไรเงี้ย อะฮะ ครับ
ค่ะ สิ่งที่เพื่อน ๆ ยูโฟร์ หรือว่าแฟนคลับ ยูโฟร์ ยังคงคิดถึงภาพความเป็นพี่ซันนี่คืออะไรบ้างคะพี่
อา โอ้ ถ้า ถ้า ถ้าแฟนคลับ ยูโฟร์ ที่คิดถึงซันนี่ก็น่าจะมีหลายเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าซันนี่เขาตอนหลัง ๆ เขาก็มีมาดูดวงดู
อืม
ค่ะ
ดู อ่า ดูดวงซันนี่อะไร ซันนี่เกาดวง ใช่ไหม
อืม
แต่เชื่อไหมว่ากับเพื่อน ๆ ใน ในวงซันนี่ไม่เคยดูให้เลย
อา
อา
เราเคยถามไหมทำไม
เออ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไมคนอื่นดูให้หมด
อืม
แต่ใน เพื่อนในวงไม่เคยดูให้เลย อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
เห็นว่าถ้าผู้ชายมานะ หือ ไหนดูลายมือหน่อยซิ
เอ
อะไรเงี้ย
อ
ค่ะ
อย่างความประทับใจ
อือฮึ
ภาพความทรงจำของเราในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปีนี่มีอะไรบ้างคะ?
ก็ โอ้ มีเยอะมากครับ แต่ที่ ร ที่ ที่ ที่นั่นที่สุด ก็คือเรื่องตอนที่รวมวงครั้งแรกเนี่ยตอนแรกยังไม่รู้ว่าซันนี่เป็น
อืม
เป็น เป็นกะเทย
อืม
นะครับ เอ่อ เราก็ช่วงนั้นผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบกะเทยเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ตอนมารู้เขาเป็นกะเทยปุ๊บ รีบประชุมวงเลย
อืม
เฮ้ย อย่าคิดอะไรกันเองในวงนะ อะไรประมาณนั้นน่ะครับ
อืม
แซวๆกัน
<chuckles>
ๆเออ
แต่ แต่แต่เขาก็ไม่เคยนั่นเลยนะ อะฮะ เออ
อืม
อืม
ความน่ารักของเขานี่ เขา เทกแคร์ เพื่อน หรือว่าใส่ใจเพื่อนแค่ไหนอะครับพี่?
เอ่อ เขาเป็นคนที่ อ่า ความสม่ำเสมอมากกว่า กับเพื่อนเขาก็ อ อ่า ดีเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็วีน
อืม
ๆ เหวี่ยง ๆ ตามสไตล์เขาอะ แต่เราก็รู้อยู่เขา
เออ
เขาเป็นแบบนั้น อะไรเงี้ย เราก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร
เออ
อืมค่ะ
พี่นิกอยากพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะกับ
อืม
ก็ขอให้ซันนี่ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
เพื่อนคนนี้
ไม่ต้องห่วงคุณแม่ ไม่ต้องห่วงสุนัขเขา เขา เขาห่วงสุนัขเขามาก
อืม
ก็รู้สึกว่ามีหน่วยงานที่เอาไปดูแล
ค่ะ
อา
แล้วอะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
มีแต่พวกเรานี่แหละ
อือหืออืม
ที่ยังต้องใช้ชีวิตกันต่อไป เขาไปดีแล้วครับ
อืม
อืมเมื่อกี้ได้ตอนรดน้ำศพได้พูดหรือบอกอะไรยังไงไหมคะ
ก็บอก บอกว่าไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ นะ นะเพื่อน อะไรเงี้ยคือไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
อืม
เพราะว่าอันนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะเขาได้ คงได้เป็นผู้หญิงแล้ว เป็น <chuckles>
อืม
ค่ะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะ
อืม
ที่
เป็น
ค่ะ
สิ่งที่เขาอยากจะเป็นใช่ครับ
อืม
แต่เขาป่วยเนี่ยเขาไม่เคยบอกเพื่อน อันเนี้ยที่ ที่นั่นอยู่แบบ ถ้าเขาบอกเพื่อน ๆ เราก็ยังหาทางที่จะช่วยเหลือเขาได้ อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนติดค้าง
อืม สิ่งหนึ่งที่เราแอบติดใจเสียใจอยู่ใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับใช่ ๆใช่ครับ ใช่ มารู้เมื่อวานปุ๊บ มารู้ ยิ่ง ยิ่งมารู้ว่าอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่กับหมา สอง ตัว แล้วก็แบบคือ อ่า ป่วยมากจน จนคือลุก ลุกจากเตียงไม่ไหว แต่ก็คือไม่ ไม่มีโทรบอกใคร อะไรเงี้ย แบบก็รู้สึกแบบไม่ดีเลย
อืม
อือฮึ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะพี่นิกค่
มากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ะ
ขอที่